สวัสดีสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านครับ วันนี้ผมพาเพื่อนๆมาเจอเจ้าตัว Nissan March Eco Car ปี สิบเก้า และที่สำคัญเลขไมล์อยู่ที่ เก้าหมื่นหกพัน กว่ากิโล บอกราคาไปเลย สองแสนสามหมื่น บาท สองแสนสามหมื่น บาท รถสวยมากๆ สวยยังไงเดี๋ยวพาไปดู และที่สำคัญรถคันนี้เป็นรถ Eco Car เครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง ซีซี เจ็ดสิบเก้า ม้า ดู โคตรสวยน็อตไม่มีขยับนะครับนี่ เป็นคันแรกนะที่เข้ามาในส่วนของ ลานเราที่ผมเห็นนะที่เพิ่งเข้ามาร่วมงานที่นี่นะครับ ก็ มี มีทำสีแก้มหน้าขวามาหน่อยนึงนะครับ มีทำสีมาแก้มหน้ามาหน่อยนึงแล้วก็ในส่วนของระบบอื่นใช้งานได้ครบมาก และที่สำคัญรุ่นนี้ไม่มีระบบ idling stop ให้รำคาญ และมาพ่วงกับเจ้าตัวถ้ามีระบบ idling stop เมื่อไหร่ นะครับแบตเตอรี่จะเป็นลูกใหญ่กว่านี้ ลูกนั้น ห้าพันแปด ห้าพัน เกือบหก หกเกือบ หกพัน แต่ปี สิบเก้า จะเป็นแบตเตอรี่ทั่วไปใช้ได้เลยอ่าตัดในเรื่องเรื่องของ maintenance ออกไป ที่แพงขึ้นนะ Daytime Running Light นะครับ ไฟส่องแสงสว่างเวลากลางวันนี่แบบนี้แหละเอกลักษณ์ของปี สิบเก้า ขึ้นมานะ โอเค ผมพาเพื่อนไปดูเลขไมล์ฮะ ใครที่ถามผมมาใน อ่า YouTube ก็ดีนะครับ ใน TikTok ก็ดีนะครับนี่ น็อตสวยๆเดิมๆอ่ะดูเลขไมล์ครับ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ เก้าอะไร เก้า เก้าหมื่นหกพันแปดร้อยยี่สิบสี่กิโลเมตรที่ใช้ไปครับเพื่อนครับ สวยๆแบบนี้ พร้อมกับนี่เบาะหนัง สีน้ำตาลเข้มแบบ luxury เลยอ่าอันนี้คือ เจ้าของนะผู้เช่านะครับเขาสเปคอย่างนี้มาก็เราก็ได้แบบนี้เลยกุญแจได้มาหนึ่งชุดนะครับหนึ่งดอกนะ อ่ะมาดูสู่ของ เครื่องเสียงนะครับ เป็นสองดินธรรมดา ดูพลาสติกยังไม่ได้แกะเลยเพื่อนนี่ พลาสติกไม่แกะเลยอ่ะ volume ใครที่หารถอีโก้คาร์นะครับ ราคาประหยัดประหยัดไม่ ได้ แพงจนเกินไปนะครับ คันนี้แนะนำเลยนี่ปี สิบเก้า เครื่องยนต์สามสูบคอยแยกนะครับ หนึ่งพันสองร้อยซีซี เจ็ดสิบเก้าม้านะ เอาไปใช้ครับเพื่อนๆนี่ สวยๆ ราคามีเพื่อนหลายๆท่านนะถามหาในส่วนของรถราคาไม่ถึง สามแสน นะครับ หรือว่า สองแสน ไม่ถึง สองแสนห้า คันนี้จัดไปเพื่อนๆสวยๆมาดูส่วนอื่น นี่ นี่ สวยมาก รถขับดีครับ ผมขับไปวนไปวนมาสองรอบละนี่เพื่อนดู นี่สวยๆครับ ว้าวมากฮะ ยางนะครับ ยางเป็นปียี่สิบสองนั่นเพื่อนนะนี่ยี่สิบสองครับ สองเจ็ดห้า หกห้า อาร์ สิบสี่ นะครับ อาร์ สิบสี่ ฝาครอบล้อไม่มีนะเพื่อนนะ ได้แบบนี้เลยนะครับ ได้แบบนี้เลยก็เท่ไปอีกแบบนะเพื่อนนะ ขับซิ่งซิ่งเลยเกียร์ออโต้ อ่ะ เป็นเกียร์ ซี วี ที หรือว่าเกียร์สายพานนะเพื่อนนะ ขับ smooth มากนะครับ นี่ ฝาท้ายจะเหนืดๆหน่อยนะ อันนี้ก็เป็นธรรมดาในการพยุงขึ้นพยุงลงมันจะได้ไม่ตกเพื่อนๆเนี่ย โอเคอ่ะมาดูส่วนของ อ่ายางอะไหล่ รุ่นนี้เป็นยางอะไหล่อยู่นะนี่เครื่องไม้เครื่องมืออยู่ครบครับ นี่ท้ายเดิมๆแบบนี้ รอยสีเข็บเดิมๆเป็นอีกหนึ่งคันที่น่าสนใจนะครับ หลายๆท่านเนี่ยเพื่อนๆหลายคนถามหาผมมา ตั้งแต่เช้าแล้ว เห็นบอกว่าในสต็อกมี Nissan March เข้ามาหนึ่งคัน ผมก็เลยรีบนะครับ พอทางฝ่ายปรับสภาพบอกว่า สามารถเบิกกุญแจไปรีวิวได้ก็รีบมาเลย นี่แหละครับคือ Nissan March ปี สิบเก้า เลขไมล์อยู่ที่ เก้าหมื่นหกพัน กว่ากิโลนะครับ เพื่อนๆเอาไปใช้งานต่อได้สะดวกสบายๆนะครับนี่สวยงาม ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ รถมาถึงหน่วยงานก็ นี่แหละครับ เพิ่งได้รับกุญแจแล้วก็รีบมารีวิวให้เพื่อนๆได้ชมกัน นี่แหละคือ Nissan March ปี สิบเก้า เลขไมล์ เก้าหมื่นหกพัน กว่ากิโลราคา สองแสนสามหมื่น บาท สองแสนสามหมื่น บาท ใครอยากได้โทรมาครับ สวัสดีครับ